ขอแนะนำโรงเรียนที่เราอยู่ มีคุณครูคอยอบรมบ่มนิสัย ให้ความรู้คู่คุณธรรมประจำใจ เด็กจบไปเป็นคนดีมีจรรยา โรงเรียนนี้มีนาม Wat Angkew สร้างมาแล้วหลายสิบปีมีคุณค่า คอยปลูกฝังประสิทธิ์ประสาทวิทยา พัฒนาวิชาการให้ก้าวไกล สวัสดีค่ะ ดิฉันเด็กหญิงทิติพรเรืองชัย นักเรียนระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 1 โรงเรียนวัดอ่างแก้วจีบปานขำ สำนักงานเขตภาษีเจริญ กรุงเทพมหานคร วันนี้จะพาไปทำความรู้จักกับโรงเรียนของเราไปกันเลยค่ะ ประวัติโรงเรียนวัดอ่างแก้วจีบปานขำ โรงเรียนวัดอ่างแก้วจีบปานขำ ก่อตั้งขึ้นเมื่อวันที่ 24 มิถุนายน พุทธศักราช 2482 ด้วยเงินกองทุนของนางจีบปานขำ มีพื้นที่ทั้งหมด 5 ไร่ 2 งาน 30 ตารางวา โดยได้รับบริจาคที่ดินจากทาง Wat Angkew ปัจจุบัน โรงเรียนวัดอ่างแก้วจีบปานขำ ตั้งอยู่บนเลขที่ 38/19 ถนนเทิดไทย แขวงบางหว่า เขตภาษีเจริญ กรุงเทพมหานครค่ะ โรงเรียนวัดอ่างแก้วจีบปานขำ เป็นโรงเรียนขนาดกลาง เปิดการเรียนการสอนตั้งแต่ระดับชั้นอนุบาล ถึงระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 3 มีครูและบุคลากร 50 คน และมีนักเรียนจำนวน 710 คนค่ะ คณะผู้บริหารปัจจุบัน 1. นายนุชาสะสม ดำรงตำแหน่ง ผู้อำนวยการสถานศึกษา วิทยาฐานะ ผู้อำนวยการเชี่ยวชาญ 2. นางสาวเบญจวรรณจิตเลิศ ดำรงตำแหน่ง รองผู้อำนวยการสถานศึกษา วิทยาฐานะ รองผู้อำนวยการชำนาญการพิเศษ บริหารงานฝ่ายวิชาการและฝ่ายบุคคล 3. นายสุรจิต ตันติวิทยากร ดำรงตำแหน่ง รองผู้อำนวยการสถานศึกษา วิทยาฐานะ รองผู้อำนวยการชำนาญการ บริหารงานฝ่ายงบประมาณและบริหารงานทั่วไป ปรัชญาของโรงเรียน การศึกษาคือการพัฒนาชีวิต เอกลักษณ์ของโรงเรียน โรงเรียนวิถีไทย อัตลักษณ์ของโรงเรียน ยิ้มง่าย ไหว้งามค่ะ ต้นไม้ประจำโรงเรียนของเราคือ ต้นแก้วค่ะ สัญลักษณ์ประจำโรงเรียนคือ รูปดอกบัวบานในอ่างแก้วรูปชาม สีประจำโรงเรียนคือ ชมพูน้ำเงินค่ะ แหล่งเรียนรู้ภายในโรงเรียนของเรามีดังนี้ 1. ห้องสมุด 2. ห้องคอมพิวเตอร์ 3. ห้องวิทยาศาสตร์ 4. ห้องศิลปะ 5. ห้องดนตรีนาฏศิลป์ และ 6. ห้องพยาบาลค่ะ โรงเรียนของเราเป็นโรงเรียนเรียนร่วม นอกจากนี้ยังเปิดการเรียนการสอนในรายวิชาภาษาญี่ปุ่น ระดับมัธยมศึกษา เราไปฟังตัวแทนจากห้องเรียนภาษาญี่ปุ่นกันเลยค่ะ
はじめまして、私はスバシャイと申します。私のニックネームはレです。
กัลยาと申します。ニックネームはแตงโมです。中学3年生です。今、Wat Angkeaw School で勉強しています。どうぞよろしくお願いいたします。
私の学校にはいろいろな外国語の授業があります。例えば、英語と中国語と日本語です。私たちは日本語を勉強しています。日本語に興味があるからです。カリアさんは？
いつか日本へ行きたいですから。
それにいろいろなクラブがあって、音楽とかタイダンスとか美容とか美術とかスポーツなどです。
皆さん、私の学校に入りたかったら、ページに登録してください。
機会があったら私の学校へどうぞいらっしゃってください。
最後まで聞いてありがとうございました。
最後まで来てありがとうございました。
1. พัฒนาผู้เรียนให้มีการเรียนรู้ตามศักยภาพคู่คุณธรรม 2. เตรียมความพร้อมผู้เรียนเพื่อเข้าสู่การเป็นพลเมืองดิจิทัล รู้เท่าทันเทคโนโลยี 3. มีสุนทรียภาพ สืบสานความเป็นไทย ห่างไกลยาเสพติด และสามารถดำเนินชีวิตตามหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง จากการส่งเสริมและพัฒนาผู้เรียนจึงส่งผลให้โรงเรียนของเราได้รับรางวัลดังนี้ เด็กชายธนดลชูแสงโรจน์สอบโอเน็ตได้คะแนนเต็ม 100 คะแนน วิชาคณิตศาสตร์ เด็กชายณรงค์ศักดิ์วงไลได้รับรางวัลเหรียญทอง กิจกรรมการแข่งขันการเล่านิทาน ประเภทนักเรียนที่มีความบกพร่องทางการเรียนรู้ ระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 1 ถึงมัธยมศึกษาปีที่ 3 ในงานศิลปหัตถกรรมนักเรียนระดับชาติ เด็กหญิงสุธาสินีวงดี ได้รับรางวัลเหรียญเงิน กิจกรรมการแข่งขัน การวาดภาพไทยประเพณี ระดับชั้นมัธยมศึกษา ในงานศิลปหัตถกรรมนักเรียนระดับชาติ เด็กหญิงธัญทิพย์ราศี เด็กชายวรากรคานอ่อน เด็กหญิงพจนีแหวนทองคำ ได้รับรางวัลเหรียญทองแดง กิจกรรมการสร้างภาพด้วยการฉีก ตัด ปะ กระดาษระดับชั้นปฐมวัย ในงานศิลปหัตถกรรมนักเรียน โรงเรียนของเราได้รับรางวัลชมเชย ระดับมัธยมศึกษา การประกวดสวดมนต์หมู่สรรเสริญพระรัตนตรัย ทำนองสรภัญญะ ประเภททีมโรงเรียน ระดับประเทศ นอกจากนี้ยังได้รับรางวัลชมเชย ระดับประถมศึกษา การประกวดสวดมนต์หมู่สรรเสริญพระรัตนตรัย ทำนองสรภัญญะ ประเภททีมโรงเรียน ระดับภาคคณะสงฆ์ส่วนกลาง กรุงเทพมหานครค่ะ เราไปทำความรู้จักกับสถานที่ท่องเที่ยวรอบๆโรงเรียนของเรากันค่ะ Wat Angkew ตั้งอยู่บนถนนเทิดไท เมื่อมาถึงที่วัด เราไปสักการะท่านเจ้าคุณ พระภาวนาโกศลเถระ หลวงปู่รอด ผู้ก่อตั้งวัด หลวงพ่อโต พระประธานของวัด ณ อุโบสถ Wat Angkew ท่านพระครูพรหมโชติวัฒน์ หลวงปู่บุญมี เกจิอาจารย์องค์สำคัญที่ล่ำลือเรื่องพระพุทธคุณ หลังจากอิ่มบุญกันแล้ว บริเวณด้านหลังวัดยังมีร้านก๋วยเตี๋ยวที่ขึ้นชื่ออยู่ริมคลองภาษีเจริญ สามารถแวะมารับประทานได้ วัดโคนอน ตั้งอยู่ในซอยเทิดไท 59 หน้าลานวัดโคนอนจะพบกับตลาดเช้า ชวนมาชิม ช็อป ที่ตลาดเช้าวัดโคนอนได้ค่ะ สักการะพระพุทธมหาปรมีไพรีพินาศ พระประธานณอุโบสถ อาคารเสนาสนะ วัดนาคปก ตั้งอยู่บนถนนเทิดไท บูชาพระอุปคุตมหาเถระ บริเวณภายในวิหาร หลวงพ่อนาคปก องค์พระปางมารวิชัย พระประธานของอุโบสถวัดนาคปก วัดนางชี ตั้งอยู่ในซอยเทิดไท 41/1 ไปสักการะพระเศรษฐีสี่ทิศ พระประธานในโบสถ์วัดนางชี หลวงพ่อพระป่าเลไลย ทางวัดยังมีงานแห่พระบรมสารีริกธาตุ ซึ่งได้ถือปฏิบัติสืบเนื่องกันมาเป็นเวลากว่า 100 ปี ตั้งแต่ต้นกรุงรัตนโกสินทร์จนถึงณปัจจุบัน วัดปากน้ำ เป็นพระอารามหลวงชั้นตรี สร้างขึ้นตั้งแต่สมัยกรุงศรีอยุธยา เป็นดั่งศูนย์รวมจิตใจของผู้คนฝั่งธนบุรีมายาวนาน และมีพระมงคลเทพมุนี หรือหลวงพ่อสด ดำรงตำแหน่งเจ้าอาวาสและพัฒนาวัดแห่งนี้ ในสมัยรัชกาลที่ 6 จนเป็นที่ศรัทธาของประชาชนเรื่อยมาถึงปัจจุบัน